เป้าประสงค์คืออะไร เป้าประสงค์ในแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เขาหมายถึงอะไร มีวิธีการกำหนดหรือวิธีการดำเนินการในเรื่องของเป้าประสงค์อย่างไรนะครับ มีคำอธิบายความหมายในเรื่องนี้เอาไว้นะครับ เป้าประสงค์เนี่ยหนึ่งนะครับ การกำหนดเป้าประสงค์ของท้องถิ่นเนี่ยเป็นเป้าประสงค์ที่จะดำเนินการสิ่งใดให้ได้ตามวิสัยทัศน์ที่เราได้กำหนดเอาไว้เป็น ในเชิงปริมาณ หรือเชิงคุณภาพหรือหน่วยที่นับได้ การกำหนดเป้าประสงค์ที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เกิดจากวัตถุประสงค์ของการพัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การกำหนดเป้าประสงค์เนี่ย เพื่อให้ได้ตามวิสัยทัศน์นะครับ อาจจะกำหนดเป็นในเชิงปริมาณเชิงคุณภาพหน่วยที่สามารถนับได้นะครับ2เนี่ยเป้าประสงค์จะนำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาท้องถิ่น สิ่งที่แสดงให้เห็นถึงเครื่องชี้แนวทางในการดำเนินงานของโครงการพัฒนาท้องถิ่น ที่แสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะ สภาพพื้นที่ สภาพทางกายภาพ ระยะหรือขนาดของความกว้าง ความยาว ลึก ตื้น หนา บาง สูง ต่ำ กลุ่ม จำนวนคนหรือสิ่งของ แสดงให้เห็นจำนวนที่เกิดในเชิงปริมาณและคุณภาพ เมื่อกำหนดเป้าหมายแล้วสามารถนำไปคำนวณเป็นงบประมาณที่เป็นจริงในเวลานั้นได้นะครับ3เนี่ยเป้าประสงค์ก็คือการก้าวไปสู่เป้าประสงค์สูงสุด สะท้อนจาก objective นำไปสู่การสะท้อนถึงเป้าประสงค์ โดยการเริ่มจากคำว่าเพื่อ เพิ่ม เร่ง ลด ป้องกัน และหรือวางรากฐานเป็นต้นนะครับ เช่น วงเล็บ1เนี่ยเพื่อเพิ่มให้มากขึ้น เพื่อเร่งการเติบโตด้าน ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงด้าน วงเล็บ2เพื่อลด ลงมากกว่าที่เคยเป็นมา หรือเพื่อป้องกันไม่ให้ มามีผลกระทบกับในระยะยาว วงเล็บ3เพื่อวางรากฐานในการรองรับการเปลี่ยนแปลงทางด้าน และก่อให้เกิดการพัฒนาด้านในระยะยาว วงเล็บ4เพื่อก่อสร้าง วงเล็บ5เพื่อส่งเสริม และวงเล็บ6เพื่อสนับสนุนเป็นต้นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของ การ กำหนดเป้าประสงค์นะครับ ต่อมาใน ข้อ4เนี่ยเป้าประสงค์ก็คือการก้าวไปสู่เป้าประสงค์สูงสุด สะท้อน objective นำไปสู่การสะท้อนถึงเป้าหมาย โดยการเริ่มจากคำนามผลลัพธ์ที่อยากได้ และปิดท้ายด้วยระดับ ในเวลาเป็นต้น เช่น วงเล็บ1นะครับ ตัวอย่างเนี่ยอัตราการเติบโตทางด้านมีมากขึ้น กี่เปอร์เซ็นต์ในปี นะครับ ในกี่ปีนะครับ วงเล็บ 2 อัตราการเติบโตทางด้านจุดๆมีมากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ในปี วงเล็บ 3 ปัญหาด้านลดลง กี่เปอร์เซ็นต์ในปี ในกี่ปีเนี่ยนะครับ วงเล็บ 4 ปัญหาทางด้านจะถูกป้องกันได้ในกี่ปี นะครับ ตรงนี้ดูได้จากการมีในระดับนะครับ และวงเล็บ 5 จะสมบูรณ์ในปีนะครับ โดยความสมบูรณ์นั้นประกอบด้วยการมีในระดับและจะสามารถทำได้ในระดับนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างการกำหนดเป้าประสงค์นะครับ และทั้งหมดนี้คือความหมายและ ความสำคัญในการกำหนดเป้าประสงค์นั่นเองนะครับ